นะครับ ตัวโอกาสผมเสร็จแล้วครับ
ของผมก็เสร็จแล้วครับ แม่ครับ อย่างนี้ก็แสดงว่าพวกเราทุกคนก็มีโอกาสอยู่รอบๆตัวตลอดเวลาใช่ไหมครับ
สงสัยจะมากันแล้ว
ใครเหรอครับ
ไม่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
พี่ลุงโรจน์พี่แบทยา
วันนี้ใครอยากตีปิงปองกับพี่บ้าง มีมีใครอยากเล่นบ็อกเซียบ้าง งั้นไปลุยกันเลยดีกว่าเย้
วิติดแล้ว
อ๋อสำหรับพี่นะครับ พี่คิดว่าโอกาสเนี่ยไม่ต้องลอยมาจากฟากฟ้านะครับ ไม่จำเป็นที่เราต้องรอคอยด้วย เราอะสร้างขึ้นเองได้นะครับ และเราส่งต่อให้แก่กันได้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
พี่ครับ
นี่ครับตัวโอกาสของผม
โอ้ ตัวโอกาสน่ารักเชียว
พี่ก็มีตัวโอกาสของพี่เหมือนกัน
นะครับแล้ว ตัวโอกาสของพี่หน้าตาเป็นยังไงครับ
นี่ไง
พี่ครับ ผมได้จับตัวโอกาสแล้วครับ
ตัวโอกาสที่จับต้องได้
และยังแบ่งปันกันได้ด้วยนะครับ พี่ให้
อุ้ย นี่ไม้ที่พี่ใช้แข่งปะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ลูกบ๊อบ แข่ง
ขอบคุณครับ
ระหว่างลูกไก่กับลูกนก พี่อยากให้น้องๆเป็นลูก ไก่ มากกว่าลูกนก เพราะลูกนก มันไม่มีแม่ มันตาย แต่ ลูกไก่ ไม่มีแม่ มันหากินเองได้ ไม่ตายง่ายๆ
ถ้าความสำเร็จ เปรียบได้กับการคว้าเหรียญทอง ผมเชื่อว่ามีเหรียญทองอีกมากมายให้เราไขว่คว้า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ขอเพียงต้องสู้ และมีชีวิตอยู่ เพื่อพบกับโอกาส
คุณหนุ่มเมืองจันทร์คุณโกติและก็นักกีฬาเหรียญทอง พาราลิมปิกเกม สองท่าน คุณพัทยาและคุณรุ่งโรจน์นะครับ หนึ่งเหรียญทองกับสองเหรียญทองบ็อกเซียกับปิงปองนะครับ ประโยคเมื่อกี้กินใจมากผมรู้สึกแบบโอ้โหมัน
นี่
นี่ครับ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ พอแล้วมั้งเดี๋ยวเก่าเฮ้ย พอแล้ว
<laughs>
อันนี้เสี่ยวหนูเสี่ยวหนู คนอำนาจเจริญ
อ๋อ
เสี่ยวกันเสี่ยวกันพวกกันเขาเรียกเพื่อนกันเพื่อนกัน
พวกกันพวกเขาเรียกเสี่ยวกันเป็นเพื่อนกันเป็นคนที่มี แนวความคิดหลายๆอย่างคงได้ยินถ้าท่านที่ติดตามข่าวหลังจากที่กีฬาพาราลิมปิกเกมจบลงเนี่ยได้ฟังคำพูดดีๆจากน้องพัทยาและก็น้องรุ่งโรจน์หลายประโยคมาก หนึ่งในนั้นคือแรงผลักดันของรุ่งโรจน์ที่เป็นเหมือนเด็กสองคนนั้นตั้งแต่เด็กที่ทำให้คุณเล่นปิงปองเก่งคืออะไรครับ
ครับก็สมัยเด็กๆนะครับผมผมเป็นคนพิการผมพูดตรงๆว่าผมเป็นคนพิการ แล้วผมก็เรียนร่วมกับคนปกติ
ครับ
ครับผมก็มีเพื่อนๆล้อผมว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อย
ครับ
แต่ตัวผมเองเนี่ยไม่เคยโกรธเพื่อนเลย
ครับ
กลับกันผมใช้แรงคำพูดของเพื่อนเหล่านั้นเนี่ยครับคำว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อยเนี่ยมาเป็นแรงในการใช้ชีวิตของผม
ครับ
สักวันหนึ่งผมเนี่ยจะให้เขาเลิกเรียกผมว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อย แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับผมนะครับอยากให้สังคมยอมรับ ไม่ใช่เพราะความสงสารนะครับ อยากให้สังคมยอมรับเพราะว่าความสามารถของผม แล้ววันนี้ผมพิสูจน์ให้เห็นได้แล้วว่าคนพิการอย่างผมเนี่ยครับสามารถทำชื่อเสียงกับประเทศไทยได้และที่สำคัญ ทำเพลงชาติไทยดังในลอนดอนได้ครับผม
ตรงนี้ครับตรงนี้ขนลุกตรงนี้ฮะ
สุดยอด
หนู <laughs> จริงๆแอคเลยดังสองครั้งแอคเลยเราอะ แอคเลยนั่นนะ
<laughs> พัทยากำลังใจที่ที่คุณเคยพูดเวลานักกีฬาพาราลิมปิกเกมเขาให้กำลังใจกันเองนะครับเขาเป็นกัปตันทีมแล้วเขาต้องให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมทุกครั้ง
อืม
อยากฟังอีกครั้งจังเลยครับพัทยา
ผมบอก ผมอยากจะบอก ถ้าคุณจะเป็นนก คุณจะกลัวลมแรงไปทำไม ก็ มัน มันเป็นโอกาสเดียว ที่เราจะ รักษา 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 ให้ดีที่สุด
ทุกครั้งที่ผมได้มีโอกาสทำงานหรือสัมภาษณ์ผู้คนที่เป็นคนพิการนะครับทำให้ผมย้อนกลับไปมองคนธรรมดาอย่างพวกเราทั้งผมทั้งท่านผู้มีเกียรติว่า เราก็เป็นคนพิการ ถ้าเราไม่มีความพยายามถ้าเราไม่ดิ้นรนถ้าเราไม่พยายามพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิมเราพิการเช่นกัน แต่เพียงแต่มันมองไม่เห็นแล้วก็เลยหลอกตัวเองว่าเราปกติแต่เราพิการกว่าหลายๆคนรวมทั้งสองคนนี้ด้วยถ้าเราไม่มีความพยายามครับ
ครับ
ชัดเจนพี่ตุ้มครับมีอะไรจากหนังเรื่องนี้ที่พี่รู้สึกบ้างครับ
คือตอนที่ไปคุยสองคนนี้นะครับก็สิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือว่าและได้แรงบันดาลใจและได้คำหลายๆคำซึ่งมาจากใจของเขานะครับ
เยอะมาก
เยอะมากที่เราคุยกันนะครับแล้วก็คือหลักการเขียนมันคือหลักบอกว่าจะเล่าเรื่องอะไรเล่าให้ใครฟังผมก็คิดว่าคนกลุ่มหนึ่งที่น่าจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังมากที่สุดคือคนที่กำลังสับสนในชีวิตก็คือเด็กอายุสิบสอง
เด็ก อ่า
สิบสามอะไรต่างๆเนี่ยที่ นิทานเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่อยู่ในใจเขาแล้วเขาเชื่อมันเสมอว่าจริง มีคนจำนวนมากยังเชื่อว่าปีเตอร์แพนมีอยู่จริงนะ
อ้าวไม่มีเหรอพี่
เออนั่นน่ะสิมีป่ะ <laughs> ก็คือคือสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในใจแล้วก็หลายคนคิดว่าไอ้เรื่องเล็กๆของเด็กคนหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องไปลบหรอกเดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็ลืมบางทีมันไม่ลืมและนี่ก็คือเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้เขาฟังเท่านั้นเองครับ
เพื่อให้เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมเชื่อว่าถ้าใครเอา หนังสั้นเรื่องนี้ไปส่งต่อให้เด็กน้อยดูหลายๆคนอาจจะเกิดแรงบันดาลใจที่เขาจะโตขึ้นมาอย่างมีพลังที่จะก้าวหน้าในชีวิตนะครับ ถ้าให้ท่านผู้มีเกียรติไปหาไลท์เอาอาจจะลำบากนะครับเอาไงโก
คือจริงๆแล้วหนังหลายเรื่องนะฮะอาจจะห้าม เอาไปก๊อปปี้หรือว่าห้ามเอาไปแจกจ่ายนะฮะของเรานะฮะเรามีแจกให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเดี๋ยวขากลับนะครับรับหน้างานได้เลยแล้วก็
ก่อนออกนะครับเราไลฟ์ไว้ให้เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับ บอกได้เลยว่าหนูคุยกับพัทยาแล้วหนูคุยกับลุงโลดเนี่ยหนูมีแรงบันดาลใจที่จะทำงานได้อีกเยอะเพราะว่า
ครับ
ปีอีกสี่ปีหน้าเอาป่ะไปป่ะ
แน่นอน
แน่นอน แน่นอนแน่นอนอย่างที่หนูบอกพี่ตุ้มบอกพี่ตุ้มหนูอยากถ่ายทอดออกมาให้มันดูแบบเด็กๆอ่ะไม่ให้ดูซับซ้อนไม่ให้ดูอะไรเงี้ยคือต้องการให้เป็นแรงบันดาลใจจริงๆ
อันนี้คิดได้ตอนดูของไอ้เรื่องแรกมันใช่ไหม
ใช่
เลยต้องพูด
เรื่องแรกดูดีจนไม่น่าเชื่อ ดูเราแย่ไปเลยอ่ะ พัทยาเล่นไม่เนียนอ่ะดูดิ บอกแล้วให้ไปเข้าสถาบันการแสดง act character ขับก่อน อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่บอกกันก่อน
<laughs>
หานะเราระวังโกติเรียกเขาคณะนะระวัง
บอกแล้วบอกแล้วในในตอนคุยมีด้วยบอกว่าอยากไปเล่นตลก
นั่นไง
อยากไปเล่นตลกเดี๋ยวเจอกู
และนี่ก็คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับสำหรับทุกๆท่านครับจากคนที่เรามองเหมือนไม่สมบูรณ์แต่บางครั้งจริงๆแล้วสมบูรณ์พอที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเราทุกคนทีเดียวนะครับขอบคุณมากครับทั้งสี่ท่านเลยครับ พี่ตุ้มสรกลอดุลยานนท์เจริญพรอ่อนละไม้น้องพัทยาและก็น้องรุ่งโรจน์ครับนักกีฬาทีมชาติไทยที่ทำชื่อเสียงให้กับเรานะครับ
แรงบันดาลใจนะคะสำคัญต่อชีวิตคนเราเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าถ้าคนเราเนี่ยถ้าไม่เริ่มด้วยการที่มีแรงบันดาลใจมาก่อนเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานเรียนหรืออะไรต่อๆไปได้อะค่ะก็รู้สึกประทับใจมากนะคะโดยเฉพาะ ได้ข้อคิด บางประการ เรื่องของโอกาสอยู่ในอากาศอันนี้ชอบมากเพราะว่าคิดว่า สำคัญมากคนเราต้องมีโอกาสแล้วก็ต้องคว้าโอกาสนั้นเพื่อจะดำเนินชีวิตต่อไปอะค่ะในฐานะตัวแทนของแลคตาซอยเองเนี่ยนะคะก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นผู้สนับสนุนหลักของโครงการ The Moment Tree by แลคตาซอย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะแล้วก็คิดว่าแลคตาซอยก็จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆแล้วก็จะรักษาคุณภาพรักษา ให้สังคมในดำเนินต่อไปได้อย่างดีๆร่วมกันนะคะแลคตาซอยรักคุณไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
คุณมีหนังสือหนึ่งเล่มนะครับ คุณหยิบตรงนี้กลับไปได้หนึ่งเล่มเช่นกันครับผม
ถ้าทุกสถานีรถไฟมีตู้หนังสือแบบเรานะ เยี่ยมเลย ผมว่าเยี่ยมเลยว่าไหม
โอ้โห ทุกชานชาลานะพี่นะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหมันเบรกไม่อยู่
เออเบรกมันจม
เบรกมันจมมากโอ้โห
เบรกมันลึก โอ้โหสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับผม มาแล้วครับมาแล้วตู้จะตั้งตรงไหนดีให้หมอ
ก่อนจะไปชมเรื่องราวกันในช่วงหน้าตอนนี้เราไปพบกับช่วงเจาะใจรักน้ำเพื่ออนาคตกับ เอส ซี จี กันก่อนครับ
เจาะใจรักน้ำเพื่ออนาคตกับ เอส ซี จี
จากการศึกษาเรื่องฝายต้นน้ำทำให้ปัญหาน้ำหลากที่เคยเข้าท่วมชุมชนบ้านสาศพหกหมดไปยังทำให้ชาวชุมชนเปลี่ยนแปลงทัศนคติในการดำรงชีวิตอีกด้วยครับ
สมัยก่อนคือมันต้องหาเงินส่งลูกเรียนอยู่ครับแล้วก็หันมาไอ้ตัดไม้คือทำฟืนอ่ะทีนี้จากการทำฟืนก็ขยายทำไม้ไปเรื่อยๆครับคือที่หยุดก็ก็หยุดเพราะอะไรเพราะคือไม่มีไม้ให้จะทำแล้วครับ เราทำบาปมาเยอะเราอยากจะไถ่บาปคืนบ้างผมก็เลยหันเข้ามาดูแลและอนุรักษ์เรื่องป่าของในชุมชนเรา หลังจากที่เราทำฝายนะครับตอนนี้หมูป่าเยอะครับ ลิงกลับมาอยู่เป็นฝูงครับคือมีเก้งมีอะไรเข้ามาอยู่อีกครับความเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งที่ชี้วัดได้ในตอนนี้คือสภาพป่าผมครับมองทางไหนจะมีกล้าไม้ต้นไม้ลูกไม้ขึ้นเยอะเต็มหมดเลยครับ การหากินในในในป่านะครับคือขอร้องอย่างเดียวว่าห้ามทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าไผ่หรือต้นไม้หรือว่าห้ามจุดไฟเผาป่าในเขตผมโอเคคุณมาหากินได้
ฝายได้เปลี่ยนแปลงทัศนคติของมอดไม้สู่การเป็นนักอนุรักษ์ตัวยงและยังนำชาวบ้านไปสู่ความเป็นต้นแบบของชุมชนเกษตรปลอดสารพิษอีกด้วยพบกันสัปดาห์หน้าครับ
ตอนนี้ผมทำห้าปีมันคงลบกันไปได้แต่ละปีการการที่เราสร้างกับการที่เราทำลายเนาะก็ทำไปจนที่เราไม่มีความสามารถจะทำนะครับ